แก๊งฟ้าจะเดินผ่านอะไรมามากมายพวกกูไม่พูดเยอะแต่ลงมือทำไว้มึงจะเห่าให้ตายก็ไม่มีใครจำได้เพราะความจริงไม่ต้องโชว์มันอยู่ในใจ ไฟในอกมันไม่เคยดับ คำสบประมาทคือเชื้อไฟ ใครดูถูกกูเมื่อวาน วันนี้เห็นยังกูบินได้ เคยอยู่ข้างถนนไม่มีใครจำชื่อ แต่ทุกคืนกูฝึก flow จนมึงลามไปถึงฝันพวกมึงเล่นแต่image ส่วนกูเล่นแต่เลือดชีวิตกูมันจริง ไม่ต้องเติมฟิลเตอร์ใส่ hoodie เดินเดียวในเมืองที่ลับเพื่อนร่วมรบไม่เยอะแต่จริงใจทุกหยดบนทางขรุขระที่พวกมึงไม่กล้าเดินกูกับแก๊งแม่งผ่านมาหมด ทุกคำเหยียบคือรอยสักในใจ ทุกการแพ้คือบทเรียนของไฟ มึงพูดว่าเท่แต่มึงยังไม่เคยเจ็บ จะรู้ได้ไงว่าของจริงแม่งเป็นยังไง แก๊งฟ้าจะเดินผ่านอะไรมามากมาย พวกกูเจ็บพวกกูล้มแต่ยังลุกได้ พวกควาย wannabe อย่ามา